คุณเทนมอเกน่าสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับคุณเทนมอเกนชูไซส์ฮอยเกอีกอ่าุนเทริกไทยเฟื่อดอยเชิมันนะสายนาเมอีสโอลิเวอร์แอคคอมเฮล์สมุนเชียนนะก็คือวันนี้สอนภาษาไทยให้กับคนเยอรมันนะครับอา่าเขามาจากเมืองมิวนิกประเทศเยอรมันอนะซิกฟอสเตเล ชื่อเล่นเลสเตอร์มนอีคำให้ forget forget it sick for s t a l i นี่นี่นี่ sick with stalin นี um, ่นะฮะ sick for stalin โอเค hello ฮันน yeah. ี่ h วันนีครับผมผมชื่อผมชื่อผมชื่อชื่ออะไรบอสอ่าเราเป็นรุมเขมาสู่ here ปรุมผมผมอีกมือเด็กผม เรียนภาษาไทยทุกวันทุกวันเย็ทุกวันอืถูกนะอย่าเอาไปแอคคาดเอาไอพิเชียนไทยเอาไปไวเจออินสุคุมแอคคาดเพอร์เฟกต์ไทยสเปรเกนเอาไปแอมมุสเย็นทักมันนี่เยมานนะไทยสเปรเกนเวนเวนมมนอุนตริเวนมมนแลนด์แมนมุสเบนูเซนโอเน็เบนูเซนมมนคานิกนะก็คือถ้าเรียนแล้วต้องใช้ถ้าไม่ใช้ไม่ได้ผลนะครับ อีต้องฝึกทุกวันต้องหาคนมาฝึกดูซุเยเมนนะซุเชอร์เนฟลาว์นะซูเรันเอ็ดวิร์มาเคนตินก็อ่าโอเคเน็กซ์มาอเคมานี่อ่ะอตเนเวียนาทอนเวียนาซัสเบลเนโอเคซัเบลเนซุปเจแวร์ชูมาสนอ่าแลน์แลนซีไทยเยนทัสคันคันซีมาเกตอ่าเออแลนดิซีไทย อคุณคุณภาษาเรียนนะนคุณเรียนนะคุณเรียนภาษาไทยทุกวันไหมครับเนาะผมเตะอาบัสเตอาบัเตสตูนทคุณอาบัเรสอย่างเดียคุณทางานอาทิตย์เดียว อาสยิอาทิตย์วันทุกวันคุณทำงานทุกวันไหมครับยากลติดอาบสเตสตูอัมมอนทักคุณทำงานวันจันร์ไหมครับแลนสตูดอยส์อ๋อสวัสดีคุณเกสตูชัวชูเล่เกสตูชัวชูเล่เกสตูช e ่เกส สัวชูเลยยินชาเย็นชาโอเคมันอินไทยคุณนะเกดเมื่กิ้เอินไปย่าคุณไบคอ่าเอ่อร้องเรียนทุกวันไม่ครับอ่าเอ็กซ์เลนเ์อ่าสุอร์ไพเบสเซอร์นะเนี่ยนี่เฟรนเกสเซอร์นะไม่ลืมนะไม่ลืมก็คือปกติแล้วก็ต้องเป็นแบบนี้นะเขาเขาอ่าคอมเมนต์ก็ชิชคอมเมนต์ คอมเมนต์เฮ้ยเดนส์ครูคอมเมนต์เบนดอยส์มาโอเคราสซิสเทียเฮียเบนดอยส์ที่นี่โอเคอ่าคอมสตูเฮียเยนทาคุณมาที่นี่ไดครับทุกวันไหมอ่าคุณมาที่นี่ทุกวันไหมอ่าคอมสตูเฮียเยนทาคอมสตูเยนทาเฮีย คอมสู่เยเดนทาเคียะ e อมสูม่หมายถึงคอม m ค <Yeah. S 1> ียดูเยเดนทาเียโอเคคุณคุณมาทุกวันที่นี่ทุกวนนันไม่ครับน่คุณมาที่นี่ทุกวันนะครับเอาไปอินดอร์ชมอสตาอ่า d e c i d e before ร l ค s าโอเคอ่าดิมูสันคอมสตูเยเดนทักเฮียอาวัยอินไทยดูคองเฮียเยเดนทากสู่บาลสปรินนะก็ขอบคุณมากนะครับเป็นวิดีโอที่อยากใครอยากเรียนก็มาเรียนนะครับภาษาเยอรมันนะครับทั้งไทยทั้งไทยที่เยอรมันอังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสอิตาเลียรัสเซียขอบคุณครับพบกับดรรุ่งใหม่นะครับสสวััดีครบบ๊ายบายชูสนะชูส์ชูสกันเกันง